เจ้ากอฟขยับมาทางด้านขวาครับ โยกเข้าในครับลูกนี้ซ้ายมาครับติ๊ก จันภูมิ อาจารย์ภูมิริมเส้นมาลูกนี้เจ้านก โยกเข้าในครับไหลมาที่จันติ๊กเปิดมาติดอ้ำซ้ายอัดมาก็ติดนิยม ขยับมา อย่างได้ลูกนี้ โอ้โหลูกนี้เจ้าหุยก็ต้องเคลียร์ ยังไงครับบางเหลี่ยมนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใหม่ดูคนดูคนดูคนเลย
ทุ่มมา ติ๊ก
เล่นบอลเล่นบอลเล่นบอล
สรติ๊กโยกขยับซ้ายจันภูมิ อาจารย์ภูมิฝากมาแดนกลางครับนายกหมู่แม่ตรงนี้เจอพี่อุ้ยฮะ ทำลายจังหวะครับแล้ววางขึ้นมาหุยบัญญัติ เกี่ยวมาลูกนี้ครับจรุนพัฒน์จรูนครับมาแล้วตา
สวยไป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 
จี้มา
โอ้โห
โอ้ยแหลงไปครับกระตาไก่สดนะ อู้ยัดที่เท้าครับกระตา ลูกนี้ครับโค้ชปตทไม่พร้อมเล่นนะ
ไอ้ตาไม่ต้องเผื่อไม่ต้องเผื่อตาให้ตัวไปเลยไม่ต้องเผื่อ
มีสองอย่างไงไม่พร้อมเล่นกับให้แรงไป นะมีสองปัจจัยที่รับไม่ได้ฮะ
เอาไหมเอาไหม
ถ่ายต่อครับเจ้าเขียด
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร หัวนะ
วางขึ้นมาครับจังหวะนี้ นายกหมู แตกมาลูกนี้เจ้าจ้าบไม่ถึง
พลิกได้พลิกได้พลิกได้
แล้วครับเป็นทางด้านตายประธานครับ พลิกมาได้ไหลซ้ายมา
ของเกมของเกมมั่งของเกมมั่ง
วันลบผู้จง
ดึงเกมดึงเกมมั่ง
ตายประธาน กระตากไก่สด กระตากครับอานัท
ตายไปตายไปตาย
ลูกนี้ครับย้อนมาพี่อุ้ยครับ
สวยพี่สวยไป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 
วิทยา ให้มาซ้ายครับ ลูกนี้สวยครับจารุณพัฒน์จรูน
สวย
ขยับมาทางขวาครับอ้ามเจียรพงษ์ไส้เกียว อ้าม หยับมาลูกนี้ครับโดนแซะไว้เป็นทางด้านเจ้าติ๊กครับซ้ายมาที่จันก๊อฟ อาจารย์ก๊อฟริมเส้นมาลูกนี้ให้ทางด้านนายกหมู่ครับไม่ผ่านเอาแล้วครับขนันกระตากอนัท ขยับหนึ่งครึ่งโยกไหลมาที่นั่นตายประธานกระแทกมาลูกนี้ไม่ดีครับอาจารย์ติ๊กรับได้
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
มาที่เจ้าจ้าบเอาที่เจ้าจ้าบเอาแล้วครับจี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 จัดตัดตัดตัดจ้าบใส่ขวาสับแล้วก็ลูกนี้ไม่ได้แล้วครับ
มาซ้ายซ้ายมา
แล้วครับไปกันต่อ มาแล้ววันลบผู้จง
หลังไปหลังไปพี่
วันลบมาฮะอ้ำลูกนี้ไม่ดีพอครับเจ้าจ้าบหลงนี้ล้มลงไปครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรขยับย้อนมาลูกนี้อยู่ที่นัชนบออกซ้ายมาที่ด้านนี้นะครับจันภูมิวางมาลูกนี้ไม่ดีครับโป่งทิ้งออกมาครับทางด้านเป็นอุ้ยวิทยาเอาแล้วก็จอสองครับตามทาน
สวยไป
ทิ้งออกมาเจ้าเขียดเบิ้ลบอลขึ้นมาจังหวะนี้กระโดดมานี่จรุนพัฒน์จรุนยังได้จรุนพัฒน์จรุนกระชากขึ้นมาเอาเลยเอาไม่อยู่กระจี้ขึ้นมาตาตาตา เป็นอาจารย์ก๊อฟดักได้ครับจันเขียด นี่แหละครับวางขึ้นมาเจ้าเขียดขยับขึ้นมาลูกนี้ทัศนะปานโสพลครับลูกนี้บิดออกซ้ายพับยังได้เอาละครับเก็บเข้าในครับไหลเข้ากลางมาที่นี้จันภูมิ